สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเอาคลิปใหม่มาลง เกี่ยวกับจานดิสมอเตอร์ไซค์ ถามว่าจานดิสมอเตอร์ไซค์เก่าอ่ะมันมีประโยชน์ไหม มันก็มีนะถ้าคนเป็น แต่คนคิดออกก็คิดได้ จานดิสเบรกมอเตอร์ไซค์เงี้ย สามารถ ถ้ามีช่างตีมีดอยู่ใกล้ๆก็ เอาไปให้เขาตีมีดก็ได้ ถ้าตีไม่ได้ตีมีดยาวนะตีมีดสั้นก็ได้สองเล่ม ประมาณ ได้ประมาณใบประมาณไม่ต่ำกว่า10 นิ้ว เฉพาะใบมีดนะ คือได้สองเล่ม ตัดตรงนี้ออกเขาจะตัดตรงนี้ออก แล้วเอาไอ้เนี่ยตีเนี่ย ตีมีดก็ได้นะครับเนี่ยเหล็กก็ดีอะ ระดับหนึ่งอะ ตีมีด ตีเป็นมีดอีเนียบได้สองเล่ม นะ แล้วถ้าเกิดเรา ไม่ทำ ไม่ได้ให้เขาตีนะ แต่มีวิธีทำอยู่อย่างหนึ่ง เรามีด อะไรไม่รู้เป็นมีดที่ส่งเมืองนอกวิธีทำเนี่ยอย่างเงี้ย แต่เราตัดเราจะตัดยากหน่อย วิธีตัดนะ เราจะขีดให้ดูว่าตัดยังไง ตัดตรงนี้ ถ้าอยากให้ดีก็ตัดนี้ก็ได้ ตัดมานี่ก่อน แล้วค่อยตัดอย่างนี้ จะวาดให้ดูก็ได้ เพื่อนเห็นไหมเห็นชัดเปล่าแล้ว เนี่ยตอนนี้ตัดตรงนี้ก็ได้ตัดตรงนี้ก็ได้ ตัดตรงนี้ก็ได้ วิธีตัดนะก็คือ ถ้าตัดยากเราก็ แต่เราตัดนี้ให้ขาดก่อนนะ คือตัดอันนี้เสร็จแล้วก็ตัดนี่ขาด ตัดนี้ให้ขาด พอตัดนี้ขาดแล้วก็ตัดขาดแต่ตัดยากหน่อยนะเราก็ตัดตรงมางี้ก่อนทางนี้ก่อน แล้วเราค่อยตัดตรงนี้ คือตัดตรงนี้จากตรงกลางเนี่ยมานี่ตัดตรงก่อนตัดตรงก่อนเพราะมันตัดยากพอตัดเสร็จจนได้รูปร่างออกแล้วเราก็ค่อยมาแต่งตรงนี้ แต่งตรงนี้ให้โค้งหน่อย วิธีตัด ถ้าทำแบบถ้าตัวเนี้ยถ้าทำไม่ยาวมากมันจะได้ประมาณ3เล่มถ้าทำยาวจะได้แค่2เล่มแต่จริงถ้า3เล่มกำลังพอดีไม่ยาวมากใบตัวเนี้ยเราจะได้ เห็นด้วย ถ้าเราตัดโค้งๆนี้ก็ได้ ตัวนี้ ตรงแล้วก็มาแต่งเอา เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูที่ผมตัดเสร็จแล้ว เสร็จจะทำแล้ว เนี่ยครับ จานดิสแต่ตัวนี้เป็นจานดิสของนูโวจานดิสที่เป็นตรงไม่ได้ขยักเหมือนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นขยักเนี่ย การตัดการอะไรก็จะ ได้ ใบตรงหน้ามีดเนี่ยตรงนี้ ตัวนี้มันจะได้เล็กลงเห็นไหม ถ้าเราตัดเนี่ย ถ้าเราทำความคมอ่ะความคมตรงนี้มันจะโดนตรงนี้นิดนึง ความคมมันจะความคมแบบเนี่ย ที่มันจะต่างกันนิดนึง เทียบดูได้ ก็ตัดก็คือเอาอย่างนี้ก็ได้เนี่ยจะเอา3รูเหมือนกันก็อย่างนี้ก็ได้เนี่ย แต่มันยากเพราะมันรูเนี่ยเราก็ต้อง อยู่ประมาณเนี้ย อันนี้จะได้พื้นที่น้อย อย่างตัวเนี้ย เห็นไหมรูเนี่ย ย้อนแสงไปเปล่า เนี่ย เป็นรูไหม รูสามรู อันนี้ทำเสร็จยังไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่ยังไม่ได้แต่งให้สวย ยังไม่ได้แต่งสวยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาแต่งแต่วันนี้ทำเสร็จก็จะลองเอาไปขายดู ไม่มีฝักจะขาย200ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะรูปทรงคล้ายๆกันเหมือนกันแต่ตรงนี้จะต่างกันตรงนี้ ตัวนี้4รู 3รูนะวิธีจับวิ่ง เนี่ย เขาเรียกอะไรบิ๊กบิ๊กอะไรไม่รู้เมืองนอกเขาเรียกกัน วิธีทำก็อย่างว่าอย่างที่บอกแหละจานดิสเราจะไปทิ้งมัน มันมีประโยชน์ เอามาทำขวานทำอะไรก็ได้แล้วก็ให้เขาชุบเอาให้กับช่าง ชุบเองก็ได้ถ้าคิดว่าชุบเป็น เพราะเราไม่ได้เน้นใช้งานหนัก อย่างตัวเนี้ย เราทำไว้ป้องกันตัว เนี่ย สวยงามนี่งาน handmade งานมือที่ผมทำขึ้นมาเอง จะตัดยากอยู่ เนี่ยให้ดู ไม่ยากหรอก เราจับอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนนิ้วอะไร นี่คือเอกลักษณ์ของความเป็นช่างบางทีบางอย่างของสิ่ง ของเหลือใช้ที่ ไม่มีประโยชน์เราก็มาใช้ประโยชน์ได้อย่างเนี้ย ช่างกิโลก็ได้ไปกี่บาท ถ้าเรามาทำเนี่ย สมมติว่า3เล่มเราขาย200ก็ได้ตั้ง600แล้ว สำหรับคนที่ว่างงาน หรือไม่ก็ยังดีก็อยู่เฉยๆทำเล่นโดยฝีมืองาน handmade เนี่ยได้ตังค์อีกนะครับ เพราะว่าคนส่วนมากจะไม่ค่อยได้เห็น นี่สำหรับจานดิส แต่ไว้ป้องกันตัวนะครับแต่ว่า ถ้าใครโดน รุ่นนี้เข้าไปครับไส้ไหลหมดนะครับไม่มีเหลือนะครับรุ่นนี้ อันนี้มันกรงเล็บเสือ ไปยามขับขันไปยันชิด โอเคนะครับวันนี้เขาจบคลิปแค่นี้วันนี้เป็นตัว ชุดที่2ที่ผมทำขึ้นมา ตัวชุดแรกผมทำเสร็จผมทำฝักยังไม่ได้ใส่ด้ามใส่ด้ามใส่ฝักยังไม่เรียบร้อยยังเรียบร้อยแต่ยังไม่สวยมากไงก็เอาไปขายได้ทั้ง2เล่มเลยแต่วันนี้ก็จะลองเอาไปขายดู แต่ถ้าผมจะขายผมขายแค่อันเดียวถ้ามีคนซื้อขายแค่อันเดียวไปก่อน นะให้ทำฝัก จะได้ทำผมจะทำฝักด้วย โอเคนะครับขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวยไหมครับ อันนี้ยังไม่สวยนะ อยากสวยต้องแต่งให้เนียนๆแต่งให้สวยๆคม เนี่ยฝีมือบ้านๆของช่างเวทไทยประดิษฐ์ นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมจะได้หา วิธีทำ หาอะไรที่มัน มีอยู่ และหาของดีให้ดูให้เห็นให้รู้ แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ค่อยมีใครคิดออกผมคิดออกจะมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดู ได้รู้ไว้ว่ามันสิ่งนี้มันทำอะไรได้บ้าง นะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ